มีอะไรถาม
แล้วว่าเดินบิณฑบาตให้เรากำหนด สตินะเวลาเดินบิณฑบาต
การเดินบิณฑบาตเนี่ย เราต้องใช้สติด้วยนะ ตอนนี้สติ คือพระเราเนี่ยต้องมีสติ หล่อเลี้ยงตลอด ไม่ว่าเราจะบิณฑบาตเราจะใช้ชีวิต อะไรเนี่ย ต้องมีสติตลอดสติก็คือรู้ อิริยาบถ ถ้าเราถ้าเราใช้ชีวิตกว้างๆเนี่ยเราก็รู้อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน หรือรายละเอียดของการเคลื่อนไหวต่างๆใช่ไหมที่ว่ามือเคลื่อนไหวเท้าเคลื่อนไหว หน้าเคลื่อนไหวก้มเงยอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ก็เราก็มีสติพวกนี้ หรือว่าความคิดอะไรต่างๆมาเราก็มีสติอย่างนี้ คราวนี้บิณฑบาตก็เช่นเดียวกัน นะเราก็ต้องมีสติหล่อเลี้ยงตลอด สติหล่อเลี้ยงในขณะที่เราบิณฑบาตเนี่ยมันเป็นการสร้างศรัทธาให้กับญาติโยมด้วย เราก็จะเปรียบเทียบกับ พระรูปอื่นคณะอื่นเราก็ไม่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 ควรที่จะไปเปรียบเทียบ แต่เราไปสามรูปสี่รูปเนี่ย เรายืนตรงใช่ไหมหันหน้าไปในแนวเดียวกัน เปิดฝาบาทอย่างแผ่วเบา ปิดฝาบาทอย่างแผ่วเบาใช่ไหมค่อยๆปิด นะตาไม่มองลอกแรกลอกแรกใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการทำใช้สติ ใช่ไหมอยู่กับสติ ถ้าเราขาดสติปุ๊บ เห็นคนเดินมาเราก็จะมอง ถ้าเราขาดสติมากๆก็ สวยๆหน่อยเราก็มองตามไปเลยใช่ไหม หรือว่าผ่านหนังสือพิมพ์ก็ ไป